เพื่อ ครับผม ขาดครับ โอ้ยพี่น้องครับกราบสวัสดีครับพ่อน้องครับ มื้อนี้บ่าวโตอีสานบ้านเฮาก็มาพบพ้อกับพ่อน้องครับ มากันหลายคนครับมื้อนี้ครับ ห้าหกคนครับ ครับยายอ่อนแล้วก็มาครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ครับบ่าวโตลืมฮอดหมวกพ่อน้อง
เปล่าหลาย
โอ้ยเปล่าแห้งจนลืมหมวกหาหมวกเจ้าของก็บ่เห็นครับ ครับมาหลายคนครับเพิ่นสิเอาหน่อไม้ลงไปฝากลูกฝากเต้าเพิ่นทั้งกรุงเทพฯครับพี่น้อง ครับมาพวกข้าพวกยายเพิ่นพวกน้าเพิ่นมาหาหน่อไม้ครับ ครับตามมาลุ้นนำกันครับว่าสิได้คือบ่ได้มื้อนี้ว่าบ่าวโตสิหมานบ่เอาหมวกบ่ได้ใส่ก็ว่าบ่เป็นแล้วครับพี่น้องบุกลูกเดียวครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับพี่น้องครับบ่าวโตกำลังที่เข้าไปป่าไผ่ครับพี่น้องโอ้ม่วนขนาดครับมื้อนี้แตกสวดสวดอยู่ครับ หายก็ว่าเอาบุญบ่ซั่น ครับพี่น้อง มาลุ้นนำบ่าวครับว่าที่ หน่อใหญ่บ่ครับ หน่อบ่ทันโผล่เลยครับมันดินอวบๆบ่ ครับ นี่ก็เต้าหนึ่งพี่น้อง แฝดแฝดครับพี่น้องแฝด โอ้ ครับ มาลุ้นนำบ่าวเลยครับมาลุ้นนำบ่าวว่าสิหมานบ่ ครับล่ะพี่น้องอุ้ยครับ งาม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  เยาะ ครับ ครับพี่น้อง โอ้บ่ธรรมดาโอ้ยครับ โอ้ยจะอ่อนซ้อนนำบ่าวบ่พี่น้องนะ โอ้ยงามขนาดครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งหน่อนี่ครับพี่น้อง ว่าเป็นตาเอาบ่ ครับมาพ้อแฝดเลยบ่าวโตมื้อนี้ เอาเลยครับ ครับ เอาเม็ดต้มครับ แพ็คคู่ครับ อ้ายกับน้องขึ้นครับพี่น้อง ถือว่าใส่ได้ ครับหน่อหนึ่งครับ มาที่งามบ่ เอาตัวตันมึงครับ จังสิ โอ้งามจังครับ ย่านมันเป็นกระแดงครับพี่น้อง แต่ว่าก็คือที่บ่เป็น มึงนะ โอ้งามครับงาม งามสวยๆอยู่พี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องครับบุญส่ง เอา แกะ ครับผมโอ้ ใส่ได้ครับ ผู้อยู่บ้านตำแจ่วไว้ถาแล้วเด้อ ครับหมานขนาด ครับพี่น้องเบิ่งเซียนฝีมือครับ แซมเก่าเพิ่นว่า สับว่าสิถืกหน่อบ่ถืกจักเทื่อ ดึกใส่แต่ลำมันว่าซั่น <laughs> หน่องามขนาดครับพี่น้อง มื้อวานบ่าวโตมาก็บ่เห็น ครับ มันจะเบิ่งได้ล่ะ อุ้ย ความอลังการพี่น้อง เบิ่งแน่ จะเบิ่ง จะเบิ่ง ครับ ถือว่าหมาน หมานครับ คิดแต่บ่พ้อตอนเพิ่นเป็นนางดิน หน่อใหญ่แฮงครับ ครับ อู้ ครับ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง หน่อนี่ครับ คักขนาด ครับนี่พี่น้องครับ เตาหนึ่งครับ โอ้ย เตาอวบขนาดครับ แกงมึงเด้ครับ สองเตาคือสิล้นหม้อพุ้น ครับ มื้อนี้บ่าวโตก็มาบ่ทันได้ดินครับ <laughs> ครับ ติดภารกิจครับพ่อน้อง มาบ่ทันอ้ายลาวครับ ว่ามันสิได้มาผู้เดียวแค่แน่ พวกใหญ่พวกหน้ามันมาเป็นหมู่ครับ หน่อใหญ่ขนาดครับ สับบ่อยากขาด โอ้ย หมวกก็บ่ได้มาพ่อน้อง ว่าสิบ่ได้โชว์หัวล้านก็ได้โชว์แล้วล่ะ เปิดเผยความจริงแล้วล่ะมื้อนี้ โอ้ ครับเนี่ย เตางามขนาดครับ ครับ เห็นก็จะว่าหัวล้านเด้อแม่เด้อ บอกว่าคิวจับตำมาเด้อ <laughs> ครับ ฟ้าวแฮงครับ ฟ้าว ว่าอยาก ครับ ว่าอยากมาหาหน่อไม้มาฝากต้อนอีพ่อแม่เฮา ครับ ย่านมันค่ำก่อนครับพี่น้อง บ่าวโตก็ไปแล้วภารกิจ ครับ ไปตัดข้าวให้เพิ่นครับ กะมาบาง 5 โมงครับ 5 โมงเช้า ครับ กว่าสิเตรียมตัวได้ ครับ เบิ่งงามบ่ครับ หน่อนี่ แต่ว่า นางดินครับ ผักกะโพ ครับ เบิ่งพี่น้อง ขาด ครับ ครับ ถือว่าไข่นะครับ ผมนี่หน่อหนึ่งครับ เป็นหน่อนางดินครับ เพิ่นกะโพ โอ้โห ปลายมากขึ้นหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งนำบ่าวครับ ใหญ่ปานใดครับ โอ้ ถือว่าไข่อยู่ครับพี่น้อง ครับ เบิ่งทางขึ้นไป ว่าที่หน่อใหญ่ปานใดครับผม ครับโอ้งามครับ งามเลยพี่น้องงามอยู่ ครับอวบอิ่มครับครับ ปลาโตละหมานแล้วครับพี่น้อง ครับบนน้องดินครับแต่ว่าเป็นนอเหี่ยวงามขนาดครับพี่น้อง นอบักใหญ่เลยครับนี่ครับ แจนี่ก็มีครับพี่น้อง นี่ก็มีครับ เป็นเตาเพิ่นครับ คุณครับนอหนึ่ง บังไฟลานครับพี่น้องบังไฟลาน คุณละโอ้ยงามขนาดครับพี่น้อง บ่าวโตทับเอานอลุมก่อนครับพี่น้อง ใหญ่แล้วก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับ พอดีครับเฮ็ดเอาไปต้มก็ได้หลายพี่น้องนอรุ่นนี้ ครับเนื้อเพิ่นหลายครับ ครับผม โอ้งามขนาดครับพี่น้อง หนึ่งนอครับ ครับบ่าวโตเก็บเรียบครับ มากันหลายคนครับพี่น้องแต่น้องงามครับมื้อนี้ ครับสงสัยบ่าวโตสิหมานขนาดครับ บ่าวโตบ่ย่านหลงป่าดอกมื้อนี้ครับ มีหมู่มาหลายครับพี่น้อง ม่วนแตกกันแท้ๆอยู่ครับ ครับบ่ถึงทางกันเลยครับพี่น้อง ครับงามอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ หนอหนึ่งสวยขนาดครับพี่น้อง บ่ยาวไปเลยนะครับ ครับผม สามหน่อสวยๆเลยครับ โอ้ยคักหลาย ครับนี่หน่อหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณไปทั้งพี่นางเด้อครับแล้วว่าพี่นางเรา คอมเมนต์มาเมื่อวานว่าโอ้ยดีใจครับว่าท่านเห็นบ่าวโตใส่ถุงมือครับ ถุงมือครับบ่าวโตก็ได้จากไอ้ดินแล้วครับไอ้ดินเอาให้ พี่นางเราฝากมาให้ครับขอบคุณเด้อใหญ่ครับให้อยู่ดีมีแห้งครับลำลำด้วยครับผม ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณครับไปทางอีพ่ออีแม่สุขุทุกคนครับใหญ่น้องครับ ที่มาเบิ่งมาแย่งบ่าวโตครับ ครับวันนี้มาสวยไหมครับพี่น้องครับมื้ออื่นก็มาครับไอ้ดินคือเก่าครับ เรือนบ่ติดภารกิจมาพร้อมกันครับผม ครับโอ้สวยๆครับพี่น้อง คุณครับพี่น้อง ครับใหญ่แล้วคอนครับคอนไม่นำละวันนักแข้งครับ <laughs> ครับอยู่คนละส่งละแจครับพี่น้อง อีกสามคนสี่คนจะอยู่ทั้งใด ครับละงามขนาด เพิ่นคอนไม่นำครับ จากสิบ่นักจากสิได้หลายเนี่ยเพิ่นว่า ครับ บ่าวโตสิรอไปแค่ข้าวครับพี่น้อง ครับบ่าวโตสิเข้ามนเขาไปเอาครับพี่น้องโอ้ยางตายออกครับพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนแห้งครับ ครับ หน่อเหี่ยวครับ งามๆครับพี่น้อง ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม โอ้ย คือสีขาวงามดีขนาดครับ ครับ สองหน่อสวยๆครับ คุณครับ สองเฒ่า เพิ่นเอาหน่อไม้ไปไว้ มันหนักแฮงว่าซั่น ลองเบิ่งตัว ลองเบิ่งตัว ครับ ได้หลายแล้วหนักแฮง สิเอาไปไว้ก่อนว่าซั่น ให้เหมาแท็กซี่ให้บ่ยาย
บ่เหมาดอก
โอ้ย ครับ สองคนบ่เห็นครับพี่น้อง คันเห็นทางพุ่นละควักว่าทางพี้แน่หมู่ถ่าอยู่พี้ <laughs> นี่ครับ หน่อหนึ่งพี่น้องครับ ตรงนี้นะ ไก่กอครับ ขามาลุ้นนำบ่าวว่าสิงามบ่ครับ โอ้ ต่อเพิ่นอยู่นี่ ครับ ส่วนมากคันไก่กอแน่ครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ว่าสิเบิ่งว่าเพิ่นไปทางใด ครับผม ขาดนะครับพี่น้อง ครับ โอ้ งามอยู่ครับ ถือว่าสวยครับพี่น้อง โอ้ อวบอิ่มครับ บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่ธรรมดา นี่ครับ เหงาเพิ่นอยู่พี่ เฮ้อ ครับผม ขาดครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้ ปาดติโท ปาดติโท คักขนาดครับ ครับ ผู้ชำนาญการครับ มานำครับ โอ้ย ครับ ครับ บ่ธรรมดาครับ คุณนอนหนึ่งครับ คุณพ่อใหญ่ โอ้ยครับ อันนี้ในพ่อใหญ่แล้วสิ เอาสิเอาไปเฮ็ดนะครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ มากับแฟนสาวเรา จักสิเอาเมือได้บ่ได้แล้วว่ามื้อนี้ <laughs> ลองมึงตัว ครับ หน่อหนึ่งครับ แดงๆ เฮ็ดหน่อไม้ส้มกำลังดีครับพี่น้อง รุ่นนี้ เอาเบิ่ง ไล่เต็มหลัง จักสิเอาน้ำไผ่อยู่บ่อยู่ <laughs> เฮ้ย บ่มันบาดเบิดแล้วบ่หลังมือ <laughs> แค่แน่กันหลังให้ไล่ก็ดี <laughs> โอ้ ครับล่ะ หน่องามครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาสุก โอ้ย คือสิบ่โล ครับ ใหญ่แล้วเสร็จจะเต็มสอนแล้วครับพี่น้อง
เหยียดอ้อยซอยใส่เราได้
เดี๋ยวแต่ว่าเพิ่นเอาไปบักหลาย จักเพิ่นสิเอาออกไปได้บ่ได้ <laughs> ผู้แบกตี้ว่าสิเบาหวานขึ้นซะบ่ <laughs> คุณครับ ถ่ายก็เศร้าเขา โอ้ย ไปไป
แนวให้อยู่เจ้าพ่อใหญ่
<laughs> ดอกน้อยเหี่ยวครับ เหี่ยวงามๆครับพี่น้อง ครับผมโอ้ยครับ ครับ พอดีเห็นหน่อไม้ส้มครับพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้ยนอนดีครับโอ้มาหักเหงา ครับเหงาก็บ่ยังเหงาก็บ่ไปเบิดครับพี่น้อง ครับ พี่ครับ ครับนอนหนึ่งสองนอนครับพี่น้อง มาโตเก็บเดียบครับพี่น้องเบิ่งปลาเบิ่งดอนโอ้ยหมวกก็บ่ใส่ใส่มา โซ่หัวลั่นแม่นๆนะลั่นเงินลั่นทองว่า โอ้ยหักหักหยา ครับเอาไปเลยครับมีบ้านเขาบ่มีดอก สามนองามครับพี่น้อง พี่น้องโอ้ยนี่ครับ โอ้ยกำลังงามครับพี่น้อง พอดีพอดีพอดี ครับ ยุบ ว้าย แห้งเบิดบ่เหรอ ครับ โอ้ทางหุ่นก็มีครับอ้าวพี่น้อง อยู่แกนี่ก็มีครับ โอ้ โอ้คือบ่แม่นเนาะ เอาสามหน่อสวยๆครับพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บขนาดครับครับพี่น้องนะเจ้าเบิ่งเงินนี่ โอ้ยครับล่ะ หน่อใหญ่ขนาดครับ บ่าวโตบ่ได้นอนนั่งดินตรงมื้อนี้ครับแต่ว่านอนนี่เอาตัวว้าย โอ้สับบุ้ยพี่น้อง ครับ นอนนี่ครับ ว้าย ครับ หูแปลวกันครับ โอ้ยน้ำไหลขนาดครับพี่น้อง เอา ครับไปเผาไว้สูบกินแท้ของพี่น้องมื้ออื่น จะไปเก็บใบสังน้ำครับ พร้อมขนาดครับพี่น้อง พอดีครับรุ่นนี้รุ่นเผาเลยครับ โอมาตาขมูครับพี่น้อง ครับเพิ่นถ่ายอยู่รถครับ ได้ผู้ละบักหลายนะครับมื้อนี้ มีแต่พูนหมานครับ ครับบ่าวโตพอได้อยากได้กินครับพ่อน้องมื้อนี้ครับ พอได้เมียแกงครับทั้งแกงเนี่ยทั้งนอเผาครับนอเผาเอาไป ครับไปเคียนครับไปเคียนไว้ครับเป็นหนึ่งให้แม่เราเก็บไว้กิน ตอนนั้นแหละครับครับนี่ของใหญ่แล้วครับได้ผู้ละหลายเติบอยู่ครับประมาณหลายคนนี่บ่ได้เพราะหนักกว่านั้นสีโซ่ก้อนฮอด <laughs> ก้อนฮอดที่คงไม่ฮอดบ้านมัน ครับบ่าวโตสิได้กลับแล้วครับพ่อน้องครับ ครับบ่าวโตก็สิได้กลับแล้วครับพ่อน้องครับโอ้ยจะเป็นอิหยังครับยางตายออกแต่มันพ่ายมาเอาเด้อพระอยากได้บัดนี้ ครับ สิได้กลับแล้วครับพ่อน้องครับ ขอบบุญขอบคุณครับไปทางครับ อีพ่ออีแม่ครับ พ่อน้องทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับ บ้านหลังน้อยๆของบ่าวโตครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณไปทางอีพ่ออีแม่ทั้งฝั่งลาวแน่ครับ ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งขวาของเฮาแน่ก็แล้วกันครับ ครับ ขอบคุณไปทาง FC ครับ ของไอ้ดินของเฮาครับ ห้อยดินถิ่นอีสานครับ ไอ้บอยครับ แดนดินถิ่นอีสานครับ สาวเมฆครับ อีสานพาเลาะครับ ที่เขามารับชมครับ เขามาลิโตนครับ เขามาเบิงบักหลาครับ บักหลาน้อยๆ 100 ปีผู้นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนครับ ร่ำๆรวยๆเด้อพ่อน้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดี
ครับ